เอาละครับ สวัสดีครับกันด้วยครับ อยู่ผมคนเดิมนี่ผมเล่นเกม โอ้ยอะไรขึ้นมาเนี่ย นี่ผมเกม Roblox นะครับ ที่ผมเล่นใน map มินิเกมเหยียบ ตามคำสั่ง เหยียบสีตามที่มันบอกครับ นี่แบบนั้นนะครับ นี่ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เกม map นี้นะครับ ก่อนที่ท่านผู้ชมท่านผู้ชมจะดูผมเล่นหลังต่อจากนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับ ก็ดูคลิปของผมต่อไป แล้วก็มีกำลังแล้วก็ให้ผมได้มีกำลังใจในทำต่อไปเรื่อยๆ โอเค งั้นก็มาตัด ผมจะตัดไปตอนที่ผมเล่นนะครับ บ๊ายบาย เอ้ยไม่ใช่ ตัดเลยครับ ปึ๊บ โอเค เกมเริ่มแล้วครับ ว่าเลือกด่านอะไรดี ด่านนี้ดีกว่า โอเค มาดูกันสิว่าเราจะ ตาบอดสีหรือไม่ เว้ยทำไมเป็นอย่างนี้วะ โอ้โห โอ้ สีชมพูพอดีเลยอ่ะ โอ้โห ดูลายตามาก โอเค เพื่อนลง ผมเป็นหนึ่งคนครับ อ้าว อยู่พอดีเลย สีอ่ะ สีบานเย็น เรียบร้อยครับ ลง ลงไปหนึ่ง ดูสิ สีม่วง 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 อยู่นี่ สีม่วง อ้าว นั่นตาย เรียบร้อย เหลือสามคน โอ้ย ทำไมมัน ผมว่าจอไม่ได้วะ เฮ้ย ติด อ้าว สีส้ม พอดีเลย ยังอยู่ด้วยกันครับ ยังอยู่ ยังอยู่ เตรียมตาล ชึบ อ๋อ เกือบไหมนะ เกือบ ไปต่อ ไปต่อ สีเทา โอเค ยังรอดอยู่สามคนเหมือนเดิม เฮ้ย สีนั้น สอง หนึ่ง ยังรอดครับ ว้าว ผมชนะปะเนี่ย เย้ ชนะครับคุณผู้ชม <laughs> เกือบแล้ว ถึงไม่ทัน ชนะครับ ในอันดับหนึ่ง นี่ครับ จะมีตัวมัสคอตของเรา เต้นอยู่กลางสนาม โคตรแอคเลย <laughs> โคตรปั่นอะ ตาเต้น โอเค เกมจะเริ่มในสาม สอง หนึ่ง ศูนย์ อะไรอ่ะ ดีกว่า สนุกดี ไม่เฮ้ย มันต้องใช้ของเพื่อขี่ไป มันน่าจะขี่ยากนี่เลยอะ จากทรงละ โอเค เกมเริ่มละ สอง โอ้ สีอะไรวะ สีม่วง สีม่วง อ๋อ ไม่ได้ขี่ยาก มันแค่ติดตรงตีนเรา อ้าว ล่วงไปหนึ่งครับ สีคราม สีน้ำเงิน มีใครล่วงครับ สีแดง อ้าว นี่เกือบลงครับคนนี้ คุณเบคอน สีดำนี่เลย โอเคยังไหวอยู่ครับยังไหวอยู่ สีนี่เลยเงิน โอ้มีใครตกเลยครับ น้ำตาล ร้อยมีใครตก อะไรอีกสีอะไรอีก สีเขียวเข้ม แม่งนึกว่าสีเขียวขี้ม้า สีส้มสีส้ม อ่าตกไปหนึ่งครับ น้ำตาลน้ำตาล อ่าเขียวเข้ม ชมพู อ่าล่วงหนึ่งครับล่วงหนึ่งเหลืออ่าเหลือหนึ่งหนึ่งแล้วครับ เขียวไหนวะ เดี๋ยวนี้ดิเกือบ สีแม่งสะท้อนอ่ะ ฟ้า เฮ้ย ถึงก่อนโอ้โหนี่ยังถึงด้วย มันก็มีตั้งเยอะนะ สีแดงสีแดงเฮ้ย เรียบร้อยครับผมชนะอีกแล้ว เออตอนนี้ <laughs> นั่นครับเต้นอยู่บนเวทีเลยใครมีข้างบนนั้นน่ะ นายโป๊เปล่า ไม่น่าโป๊หรอกถ้าโป๊นี่ลอยตัวได้ครับ อ๋อมันปีนได้เขาน่าจะมีเมียน่ะ มันที่กระโดดขึ้นไปอยู่กระโดดอ๋อกระโดดบนหัวเพื่อนแล้วก็ขึ้นไปบนสนามแน่เลยนะ นี่เริ่มหมดเลยดี หมดผีดีกว่าสนุกดีไม่เอาหมวดนี้อ่ะอยากเล่นหมวดกับผี หมดปิดชั้นๆเห็นไหม สีดำเลย ปึ๊บ โอ้เข้ม ปึ๊บ มีใครตก เฮ้ยมันลอยได้ไงวะอ๋ออยู่ชั้นสองสีชมพูอ๋อล่วงล่วงทีละชั้นโอ้โหกว่าเกมมันจะจบ เอ้ามีคนล่วงตายไปแล้วหนึ่งคน สีส้ม สีส้มเข้ากับตัวสีตัวละครเราเลยครับ สีเหลือง นายคนอยู่ตรงนั้นครับ เฮ้ยสีเหลืองไม่อยู่ไกลยังวะ เฮ้ย อ๋ออ๋อลงทีละชั้นโอเค แม่งสีเหลืองไม่อยู่โคตรไกล ตกสีส้มยังไม่ตกยังไม่ตก สีน้ำเงิน สีแดง แบบนี้กว่าจะจบไม่งนานเลย มันจบไอ้มันเลือกแบบ สีเหลืองสามสอง action เกือบยังยัง สีส้มครับ สองหนึ่งกระโดด ไม่มีใครล่วงเลยข้างบน สีคราม สีขาว ล่วงครับคนนี้ล่วงคนนี้ล่วงข้างบนยังอยู่โอ้อยู่เต็มเลยข้างบน สีชมพูเฮ้ย เอาไม่ใช่เหรอโอ้ เฮ้ยสองหนึ่งเฮ้ย ไม่ทันแพ้ โอ้ respawn นี่กี่บัก แดงเอาเรื่องไหมครับไอ้ยอมเรายอมเราชนะสองตาแล้ว ดูหน่วงๆไว้น่าจะปรับกราฟิกได้ นี่อะไรอ่ะคนบริจาคโอ้โห บริจาคของชนะเอานี่บริจาคไม่บริจาคหนึ่งแสนเก้า โอ้จามเว้ย โอ้กว่าพวกมันไม่จะชนะกว่าจะแพ้กันอย่างนานเลยนี่หว่าเราตัดเลยแล้วกันตาต่อไปนี่ จบแล้วครับไม่มีใครชนะ <laughs> เพราะว่ามันไม่ยอมแพ้กัน แปดเจ็ดหก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เริ่มเวลาครับ ดีกว่าทำไมไม่เล่นด่านว่าไม่ชอบเล่นด่านนั้นมันเล่นนานด่านนั้นน่ะ ไม่ชอบเล่นด่านนี้จังเลย ด่านนี้ไม่มีหลายชั้นเนี่ยเห็นไหม ไม่มีหลายชั้น ไม่สองชั้น เดี๋ยววะ สามสองหนึ่ง มีสองชั้นโอเคมีสองชั้น เหลือง มีเพชรกดเขาติด เดี๋ยว อืมมีคนล่วงนะมีคนล่วง เขียวเขียวเข้ม เอ้าไม่ใช่หรอโอ้สีมันก็เขียวๆเหมือนกัน ยืนอยู่ข้างล่างดีกว่าเว้ย มันจะผ่านแล้ว ตาบอดสีสีมันก็เหมือนกันนะ สีมันไม่สะท้อนเลยดิ มันเลยดู เฮ้ยเดินไม่ได้ หน้าจอบั๊กอีกแล้ว นี่มีคนล่วงแล้ว สีเทา แบบเลยสุดแม็ก สีเทา สีฟ้า ข้างบ นี้มีใครครับก็มีอยู่คนหนึ่ง สีแดง แดงนี้นะ แดงอ่อน นี่ไม่เขียนเลย สีเขียว เฮ้ย ถึงตรงนี้ ข้างบนก็อะไรจะร่วงมา สีฟ้า นี่ครับสีฟ้า เขียวเข้มน้ำมันร่วงลงมาแล้วหมดยัง ไม่เหลือแค่นั้นเดียว สีชมพูสีชมพูเฮ้ย มีล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง สีเขียว ไม่ทันโอ้แพ้ครับ ไม่ชอบเล่นด่านพวกนี้ไม่ค่อยชอบอ่ะมันมันไม่ท้าทายมันต้องเป็นด่าน ที่ ล่วงเลย มันแบบ ใครมันจะชนะได้วะมันแบบมันคนไม่ก็ ไม่ชนะอยู่ดีโอเค ตัดไปตอน อันใหม่เลยแล้วกัน โอเคผู้ชนะคือเบคอนตัวผู้หญิงนะครับ รอตอนโอเคอีกสิบวิเก้า จะเริ่มได้เริ่มเล่นตาลต่อไป ขอให้เป็นด่านแบบไม่มีชั้นหลายชั้นที่แม่งไม่สนุกว่ะ แม่งนาน อีกละ เอานี้ดีกว่าอย่านั่นอย่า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  ดอกไม้ดีกว่า ชั้นเดียวดอกไม้อ่ะเอออ้อดาวนี่หว่าพูดผิด คือดาวดาวมีชั้นเดียว สีขาวครับนี่ตรงนี้ หนึ่งชิมดูละ ขาวอีกละอุ้ยขาวไหนวะขาวไม่ไกลยังอ่ะโอ้ขาวข้างๆก็มีเพิ่งเห็น ไฟอะไรวะ สีน้ำตาล สีน้ำตาลน้ำตาล ในร่วงหนึ่ง แดงแรงฤทธิ์ ไปแล้วหนึ่ง น้ำตาลน้ำตาลตรงนั้นก็มี อันนี้ดีกว่า เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่โอเคล่วงสองเหลือสามคน สีเทาไม่เต็มเลย ปึ๊บ เฮ้ยคุณผู้หญิงไม่ร่วงวะ ผู้หญิงสอง ม่วงม่วงไหนวะ ม่วงนี้ปะ เอ้าไม่ร่วงทดสอบมันเดินถูกละ เอาไว้คลิปนี้ในการคลิปนี้ถึงนาทีเราชนะมาสามสองสามตามั้งจำไม่ได้ โอเคก่อนจะจากกันไปทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ก็ด้วยครับและอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยครับเพื่อดูคลิปของผมต่อไปแบบนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้กันนะครับบ๊ายบาย